แล้วก็ ตอนนี้รัฐบาลทำอะไรฮะ ตอนนี้รัฐบาลทำอะไรวันนี้มีข่าวอะไรบ้าง วันนี้มีข่าว รัฐบาล
the Republic
ประชุมครม.
of Korea.
เตรียมที่จะ
Original signature on that,
เด้งอธิบดีกรม การปกครอง
uh, and these will be mailed and go back to the trade shows.
นะ เตรียมที่จะ เด้งอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นะฮะ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลทำรัฐบาลทำอะไรฮะ กระทรวงสาธารณสุขเตรียมกลับมาตรการเรื่องของกัญชานะฮะยูเทิร์นกลับ ดูสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ย รัฐบาลทำอะไร นะฮะ โอ้โหวันนี้มีข่าวในการประชุมคณะรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยนะครับโดย ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณภูมิธรรม เตรียมจะเสนอแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการในตำแหน่งบริหารระดับสูงให้ครม.พิจารณาเห็นชอบรวมสี่ตำแหน่ง ก็คือนายชัยวัฒน์ชุนธีรพงศ์อธิบดีกรมการปกครองจะไปเป็นผู้ตรวจราชการ คุณนฤชา โคสาศิวิไลอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นไปเป็นผู้ตรวจราชการ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าเชียงใหม่จะมาเป็นอธิบดีกรมการปกครองแทน และร้อยตำรวจโทภพชนก ชลานุเคราะห์ผู้ว่าเพชรบุรีจะเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแทน ตามที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้สักสองอาทิตย์ตอนที่ภูมิใจไทย ออกจากรัฐบาล ตอนนั้นก็มีข่าวว่าจะล้างบางนะฮะ ข้าราชการ ระดับหัวหน้าที่คิดว่าเป็นสีน้ำเงิน จะเอาออก นะครับแม้มีข่าวว่า อย่างอธิบดีกรมการปกครองเนี่ยท่านจะเกษียณกันยาตุลานี้แล้ว
เอาออกอีก
เออก็ให้ท่านอยู่ไปเถอะ
อืม
นะโอ้โหไปเด้งท่านไปเป็นผู้ตรวจเงี้ย ดูสิฮะ คือ เนี่ยเก่งแต่อย่างเงี้ย ดูสิฮะ รัฐบาลทำอะไรฮะ โอ้โหเห็นแล้วแบบเศร้าใจ นะเห็นแล้วเศร้าใจจริงๆเออก็รอฟังฮะ
อืมอืม
เห็นมีข่าวว่า เออ สามอดีตนายกใช่ไหมรวมแพทองธารด้วยตอนนี้แพทองธารก็ยังเป็นนายกอะนะ จะไปขึ้นพูดที่เวทีซอฟต์พาวเวอร์อะไร
สามคนเลยใช่ไหม
สามคนเนี่ยนะทั้งคุณแพทองธารทั้งคุณเศรษฐาและคุณทักษิณนะฮะคุณทักษิณนี่เงียบเลยนะฮะเก็บเนื้อเก็บตัวดีมากคงจะแบบคือเลี้ยงหลานเหนื่อยอ่ะ
เออ
<laughs> ช่วงนี้แล้วคุณทักษิณเงียบเนี่ยพอดีจังหวะที่คุณคุณฮุนเซนไม่เงียบ คุณมาเน็ตแบบเจียวจ้าวในโซเชียลแต่ทักษิณเงียบกิ๊บเลยเงียบจริงๆไม่หือไม่อือนะไม่แอะสักคำ
ใช่
เออแต่วันนี้จะพูดฮะ
กระดาษคนเป็นหมื่น วันนี้จะพูด
แต่ผมไม่ไม่แน่ใจโปรแกรมก็ยังไงนะ
อืม
ก็ก็รอฟังฮะ รอฟังว่าเออ คุณทักษิณจะใช้เวทีที่จะต้องพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ช่วยลูกสาวเพราะลูกสาวไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ แล้วก็จะถือโอกาสนี้พูดเรื่องอื่นไปด้วยไหมจะพูดเรื่องคาสิโนไหมที่จะถอน จะพูดเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไหมเพราะว่าสีปึกกับฮุนเซน หรือจะพูดเรื่องเนี้ยเรื่องภาษีไหมเรื่องทรัมป์นะฮะ หรือจะพูดแต่ซอฟต์พาวเวอร์ปกติคุณทักษิณเนี่ยเวลาได้รับเชิญไปเป็นองค์ปาฐกพูดหัวข้ออะไรก็ตามแต่คุณทักษิณก็จะแตกไปหลายหัวข้อ
อืม
ใช่ไหมไม่ตรงหัวข้อที่เขาเชิญไปหรอก วันนี้ก็เช่นเดียวกันเชื่อว่านะน่าจะพูดเรื่องอื่นด้วยถ้าคุณทักษิณวันนี้ไปพูดแล้วมีแต่เรื่องซอฟต์พาวเวอร์อันนี้ถือว่าผิดฟอร์มมาก คือผิดฟอร์มจริงๆคือไม่กระดิกกระเดี้ยเรื่องอื่นเลยเนี่ยนะ
อืม
ถือว่า อย่างโทษนะ ไม่เหมือนไม่สมฉายาที่เขาบอกสทร คุณทักษิณต้องแบบรอบรู้ทุกเรื่องใช่ไหม
ใช่
เออ
แต่ที่ผ่านมาเงียบไปเยอะมากเงียบแบบผิดปกติอะ
ใช่
ตอนที่มีสถานการณ์ไทยกัมพูชาตอนที่ลูกสาวตัวเองไปปากเสียพูดโทรศัพท์กับฮุนเซนใช่ไหมฮะตอนที่คนเป็นหมื่นๆออกมาขับไล่ลูกตัวเองเนี่ย
เออ
คนเป็นพ่อเนี่ยเงียบกิ๊บเลยนะ เงียบแบบเงียบผิดปกติผิดปกติวิสัยของทักษิณชินวัตร เนี่ยนะฮะ หรืออย่างทางคุณกอบศักดิ์ภูตระกูลนะครับ คุณกอบศักดิ์กรรมการรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพเนี่ย บอกว่า สหรัฐประกาศภาษีรอบใหม่เก็บไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับรอบแรกเป็นคำเตือนว่าที่เสนอมาเนี่ยยังไม่โดนใจยังไม่ใช่กู๊ดดีล
อืม อืม
กรุณาทำการบ้านเพิ่มแล้วกลับมาต่อรองอีกรอบไม่อย่างนั้นจะจบที่เดิมที่เคยประกาศไว้ สอง เมษายน
เออ
เนี่ยนะฮะซึ่งรอบนี้สหรัฐอาจจะไม่ถอยเพราะตลาดได้รับรู้ตัวเลขเหล่านี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง
เออ
ผู้ประกอบการสหรัฐมีเวลาปรับตัวมา เก้าสิบ วันถ้าตลาดหุ้นสหรัฐลงไม่มากในช่วง สองถึงสาม วันข้างหน้าลงไม่ถล่มทลายเหมือนต้นเมษายนก็ยากที่จะมีใครมาเปลี่ยนใจประธานาธิบดีทรัมป์ได้ตรงนี้เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปตอนแรกเลยเนี่ยที่สหรัฐประกาศออกมาเนี่ย
อืม
หุ้นเขาก็ร่วงเยอะนะ
อืมอืม
เขาถึงยืดเวลาออกมาเก้าสิบวันไงเออแต่ตอนเนี้ย
อืม
ที่คุณกอบศักดิ์บอกในย่อหน้านี้ก็คือว่าตลาดเขารับรู้แล้วแล้วถ้าหุ้นสหรัฐไม่ร่วงเนี่ย
อืม
เปลี่ยนใจเขาไม่ได้แล้วล่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาไปชะลอหรือต้องเปลี่ยนใจแล้ว
ใช่
ใช่ไหมสำหรับไทยถ้าเวียดนาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะอยู่ในฐานะที่เสียเปรียบ สิ สิบถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะมีนัยยะอันนี้ท่านผู้ชมลองฟังนะฮะจะมีนัยยะอย่างยิ่งกับผู้ส่งออกทำไมจะซื้อจากไทยถ้าซื้อจากคู่แข่งถูกกว่ายิ่งไปกว่านั้นมีนัยยะกับคนที่คิดจะมาลงทุนมาสร้างโรงงาน
อืม
ทำไมเพราะถ้าสร้างเสร็จแล้วต้นทุนภาษีแพงกว่าคู่แข่ง ที่ส่งไปสู้ก็ไม่ได้ไปสร้างที่เวียดนามเลยดีกว่าไหมเห็นไหมคนจะมาลงทุนในไทย ทำสินค้าอะไรสักอย่างเพื่อส่งออกโอ้ส่งออกไปสหรัฐราคาสูงมากเลยเพราะโดนกำแพงภาษี
เออ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
เออ
แล้วจะตั้งโรงงานในไทยทำไมไปตั้งที่เวียดนามดิ
เออ
เขาส่งไปสหรัฐเนี่ยเสียแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
อืม
เออทำไมจะต้องซื้อสินค้าของไทยล่ะในเมื่อ ส่งไปที่สหรัฐราคามันสูงปี๊ดเลยสินค้าแบบเดียวกันซื้อของเวียดนามราคาถูกกว่าอีกแล้วจะซื้อของไทยทำไม
ใช่ เออ
คิดง่ายๆเลยอันนี้คุณกอบศักดิ์อธิบายมาเห็นภาพเลย
อืม
ฉะนั้นเราต้องคิดเพิ่มว่าในช่วงสองสัปดาห์ข้างหน้าประเทศไทยจะเสนออะไรกลับไปอีกรอบเพื่อให้พ้นจากจุดนี้เพราะจากที่เวียดนามเจรจาลดลงมาได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าต้องมีหนทางก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมเจรจานะครับนี่นะฮะ แล้วก็ ลองพิจารณาดูนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ก่อนถึงหนึ่งสิงหาคมเนี่ยมันพอที่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้บ้าง อย่างคุณพิชัยเองเมื่อวานนี้ก็แพลมๆออกมานิดหน่อย ว่าเรายังพอมีเวลาเปลี่ยนแปลงได้ก่อนจะถึงหนึ่งสิงหาคม
อืม
นี่เราเราทำข้อเสนอไปเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนใจเขาได้หรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ
อืม เออ
แต่นี่มันจะกลายเป็นงานยากแล้วนะเพราะว่าประกาศออกมาแล้วเนี่ย
ซึ่ง เอ่อเมื่อวานนี้คุณพิชัยนะฮะออกมาดับข่าวลือว่าเราจะเสีย ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเสียสูงกว่าเวียดนามบอกมันไม่ใช่ข่าวจริงนะฮะเรายังพยายามทำแผนไปเจรจากันอีกครั้งหนึ่งซึ่ง หลายประเทศเนี่ยยังไม่ได้เจรจารอบแรกเลยด้วยซ้ำนะฮะก็แสดงว่าเจรจารอบแรกเนี่ยคุณพิชัยทีมของเราเนี่ย ไม่ได้ยื่นเสนอให้ทางสหรัฐเขารู้ว่าคุณจะส่งสินค้าเข้ามาขายในบ้านเราเนี่ยเราไม่เก็บภาษีคุณ นะเหมือนกับที่เวียดนามเสนอในรอบแรกเลยเจรจาครั้งแรกเวียดนามเสนอเลยวัดใจเลยนะฮะ เราจะเออเราจะไม่เก็บภาษีคุณแต่ว่าพอเจรจารอบแรกไปแล้ว
อืม
คุณพิชัยคงเห็นลาดเลาไม่ดี จึงกลับมาและมีข่าวว่าเราจะไม่เก็บภาษีสหรัฐออกมาในตอนนี้แสดงว่าตอนตอนแรกเนี่ยไม่ได้เสนอมาตรการนี้ให้เขารู้ วันนี้จึงมีข่าวพาดหัวว่าไทยจะเรียกเก็บภาษีจากสหรัฐ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่
อืม
มันไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
มันไม่ทันแล้วฮะท่านพิชัย มันไม่ทันแล้ว วันนี้เนี่ย วันนี้สังคมเนี่ยเขาจะรอฟังคุณพิชัยพูด
อืม
ว่าคุณพิชัยจะแถลงยังไง จะตั้งรับยังไง นะ แล้วก็ถ้าจะกรุณาอธิบายก็ดีนะว่า เออแต่ไม่รู้คุณจะพูดหรือเปล่า ว่าเจรจาไปรอบแรกเนี่ย เออเราอาจจะพลาดตรงไหนบกพร่องตรงไหนถ้าคุณยอมรับนะนะฮะ แล้วคุณก็ต้องเตรียมเจรจารอบที่สอง อย่างที่ จดหมายของทรัมป์เปิดช่องเอาไว้ให้ นะครับ มีเวลาเหลืออยู่ประมาณเนี่ยฮะ ยี่สิบวันนี่แหละครับก่อนจะถึงวันที่หนึ่งสิงหาคม จะขยับลงมาจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมนะฮะ โอ้โหตอนนี้ ต้องบอกเลยว่ารัฐบาลชุดนี้ของ ของนี่แหละฮะ ไม่มีชิ้นดี ไม่มีอะไรดีเลยนะฮะ
ใช่
ไม่มีอะไรดีเลย นะฮะจริงอยู่อาจจะโทษได้ว่า แต่ความจริงเศรษฐกิจมันไม่ดีมาตั้งแต่ คุณฟอร์มทีมรัฐบาลแล้วแหละนะก่อนที่จะมีถึงวันที่สองเมษายนที่ทรัมป์ประกาศมาตรการภาษีไปร้อยกว่าประเทศนะฮะ แต่ว่าคุณก็อาจจะอ้างได้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็เพราะภาษีทรัมป์ภาษีทรัมป์นะฮะ แต่ทีนี้ก็จะวัดฝีมือคุณว่าถ้าเกิดคุณมีทีมเศรษฐกิจที่ดีคุณต้องเจรจาและได้ผลออกมาดีกว่านี้มันไม่ใช่ออกมาแบบนี้ สรุปแล้วรัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะฮะ ยังไม่รู้เลยนะว่า มีทีมไหนดี นะฮะ
อืม
ทีมกฎหมายก็อย่างที่เห็นนะฮะ ทีมกฎหมายก็อย่างที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนักข่าวถามคุณชูศักดิ์เอ๊ะเขาวิจารณ์กันว่าทีมกฎหมายของรัฐบาลชุดนี้ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ นะฮะ นี่ทีมเศรษฐกิจก็เห็นไหมฮะ ทีมเจรจาต่างประเทศการแก้ปัญหาเรื่องของชายแดนกัมพูชาก็อย่างเนี้ยฮะ ตกลงมีทีมไหนดีเนี่ย โอ้โห เละตุ้มเป๊ะเลย
อืม
อันนี้เรื่องใหญ่นะท่านผู้ชมฮะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้สิบโมงเนี่ย ผมเกรงว่าหน้าตาตลาดหุ้นเราจะแบบดูไม่จืดเลย
นั่นน่ะดิ
โอ้โห
อันนี้จะโทษทีมเศรษฐกิจก็ใช่แต่ว่าก็ต้องโทษทางรัฐบาลด้วยนะ
อืม ใช่
คือก่อนหน้านี้ก็แบบโอ้เรายังไม่เปิดเผยแต่ของเราเนี่ย เอ่อต้อง เหมือนกับเสนอไปแล้วต้องตรงต้องแม่นยำอะไรเงี้ย แต่ที่สุดแล้วพอมันเป็นแบบนี้ ท่านผู้ชมครับคุยกันเนี่ยแล้วคุณไม่ได้ลดแม้แต่นิดเดียวเนี่ยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่ได้ลดเนี่ย
ใช่
มันมันสมควรที่จะ ตั้งคำถามสมควรที่จะตำหนิคือถ้าลดลงมาแล้วลดไม่เยอะอันนี้ก็ควรจะตำหนิแต่ก็ยังรู้สึกว่าโอเคยังได้ลดมาบ้างเลย
ใช่ เอ อ อืม
นี่ไม่ได้ลดเลยกัมพูชาเนี่ยหึ่มกับเรามา โอ้โหเป็นเดือนแล้วเนี่ยแต่เขายังได้ลดนะ จากสี่สิบเก้าเหลือสามสิบหกเท่าเรา
ใช่
เราเนี่ยไม่ได้ลดเหมือนคุณไปซื้อของอ่ะต่ออยู่นานไม่ได้ลดแม้แต่สลึงเดียว
อืม
โอ้โห แต่นี่ลำบากนะฮะ ส่งออกไทยเนี่ยลำบากแล้ว เนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเชื่อเลยเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีบรรดา นักวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐกิจทางด้านอุตสาหกรรมอะไรต่างๆประธานสภาอุตสาหกรรมกรออะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะออกมากันเยอะมากว่าผลกระทบ
ใช่
ที่เราอ่านไปเนี่ยมันแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะฮะแต่หลังจากนี้จะมีอะไรตามมาบ้างหนึ่ง
อืม
สอง สามเนี่ยโอ้โห รับกันไม่หวานไม่ไหวแล้วฮะ แล้วก็อย่าไปคิดว่าโอ้ยวันนี้มันเพิ่งเก้า แปด เก้ากรกฎาคมเองเหลือเวลาอีกตั้งหลายวันกว่าจะหนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่งสิงหาคม คือพอประกาศออกมาแล้วแล้วถ้าเกิดสหรัฐตลาดหุ้นเขาไม่ได้ตกเขาไม่ได้รับผลกระทบอะไรมันอาจจะไม่มีความจำเป็นอะไรที่เขาจะต้องมาลดให้กับเราก็ได้
เออ
ใช่ไหมฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ